ครับผมอินดี้วิทยาคลิปนี้จะพามาดูการแห่ขันหมากนะครับตอนนี้คุณหมูอยู่รอบนอกนะ นู่นเลยหัวขบวนอยู่นู่นนะครับตอนนี้อยู่ท้ายขบวนเพราะว่าขับรถไปรับ เออ เดินกลับไปเอารถมานะครับ นะที่นี่ก็ไม่ไกลจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับกำลังพอดีเลยเห็นเจ้าภาพบอกว่าเจ็ดร้อยเมตรนะครับ บรรยากาศท้ายขบวนก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีของที่เขาถืออะไรต่างๆนะครับของก็เรียก ของ ของแห่เครื่องแห่ขันหมากนะครับนู้นงานอยู่นู่น นะหมูต้องจอดรถจอดรถไว้ ไกลอยู่นะครับโอ้โหที่จอดรถเหลือเฟือเลยที่นี่นะกว้างขวางมากนะครับ นะแต่ว่าเราถ้าเรารอเข้ามาตามท้ายขบวนก็จะเข้ามายากนะครับ ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องปลอมครับ
ช่องปลอมเอ้ยช่องปลอมนี่หว่า <laughs> อ่าพี่โยนะครับพี่โย ตอนนี้ให้ตากล้องสองคนก็ทำงานนะครับ มีป้ายบอกเยอะมากป้ายบอกจุดจอดรถเยอะมากนะครับหลายที่เลย ขบวนขันหมากก็จะมีกล้วยอ้อยนะครับมีกล้วยอ้อยแล้วก็มีเครื่องแห่อะไรต่างๆนะครับ เออ แอบเห็นแบงค์พันหลายปึ้งอยู่นะครับถ้าเป็นคุณหมูก็จะมีคุณหมูก็จะมีปัญญาแค่ปึ้งเดียวแต่ว่างานนี้น่าจะหลายปึ้งเป็นสิบปึ้งเหมือนกันครับ แบงค์พันสิบมัด <laughs> ประมาณนั้น <laughs> ตรงหน้าแต่เขาเล่นกันอยู่นะหัวขบวนไปนู่นนะครับผม แต่ว่าก็อยู่ขึ้นอยู่กับเวลานะครับตอนนี้เรามี มี organizer นะครับ มี organizer ชุดดำควบคุมเวลาอยู่นะครับอ่าแล้วก็ไม่กังวลเท่าไหร่ เลิกเข้าก็ประมาณสักเก้าโมงเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเห็นเขาบอกว่าเก้าโมงคุณหมูก็น่าจะเก้าโมงเก้า หนูอย่ายอมลูกหนูอย่ายอม หนูอย่ายอมลูกเต้นเข้าไปเต้นเข้าไป <laughs> เอ๊ะเฮ้ โอ้แก้มเกตสองกล้องเลยเหรอ อ่าได้เวลาแล้วนะ น่าจะเก้าเก้าโมงเก้าเนาะ เก้าโมงเก้า อ่าตอนนี้เร่งแล้วนะครับก็จะเข้าบ้านแล้ว เฮ้เฮ้ บรรยากาศคึกคืนมาก เอ๊ะเฮ้ กูหมูจะพยายามไม่ถ่ายแต่วงนะเพราะว่าแต่วงเขามีกล้องหลักเรามีกล้องหลักของเราถ่ายอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปถ่ายรอบนอก เดี๋ยวให้แต่วงอยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้โห อ๋อ นี่ครับประตูเงินประตูทองครับผม อันนี้ประตูมุก <laughs> นี่ประตูมุกเพียบเลยนะครับผม <laughs> คนกั้นประตูเงินประตูทองนี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่า <laughs> เรามานับด่านกันไหมครับว่ามีกี่ด่านวันนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าด่านครับผมโอ้กำลังสวยนะครับกำลังสวย นะไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะครับ
เจ้าบ่าวห้ามหนีนะ
เจ้าบ่าวห้ามหนี <laughs> ผมผมว่าเขาสู้ครับผมว่าเขาสู้
น้องเขาสวย
<laughs> อ่า เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ยังไม่จบครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยกันนะครับว่าประตูเงินประตูทองเก้าด่านนะครับ เจ้าบ่าวเขาจะสู้หรือเปล่า <laughs> ไม่สู้ได้ไง เฮ้ยเฮ้ย นี่คือบรรยากาศที่กล้องหลักไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับนะวันนั้นก็อยากจะถ่ายทอดให้ครบทุกมุมนะครับ ว่าแต่บ้านงานอลังการมากเลยทุกคน เจ้าบ่าวเขาเป็น ไม่แน่ใจว่าเจ้าเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนี่ใช่บ้านเจ้าบ่าวนะครับหรือเปล่านะเพราะว่าเราแห่มาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากเห็นบรรยากาศเอ้าด่านข้างนอกก็มีด้วยเมื่อกี้นับได้เก้าข้างนอกก็น่าจะมีอีก เจ้าบ่าวหล่อมากนะทุกคน เดี๋ยวให้เด็กๆเขาบรรเลงกันเองนะ ด่านข้างนอกก็มี เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าข้างในงานเขามีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจ้าภาพเชิญทานข้าวที่บ้านงานนะครับอ่าก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ตอนนี้เด็กๆก็ทยอยไปแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะปรุยปรุยปรุยอาหารบุฟเฟ่ต์กันนะครับ มาดูอาหารบุฟเฟ่ต์จะเป็นยังไงนะสำหรับงานนี้นะครับ ได้อะไรกินครับ
ข้าวครับข้าวบุฟเฟ่ต์ครับ
โอ้บุฟเฟ่อะไรวะเนี่ย
พะแนงไก่ทอดลาบนี่เยอะแล้วครับ
โอ้โหเพียบเลยนะ
ใช่ครับ
อิ่มแน่กินให้อิ่มแล้วค่อยกลับ
เขาบอกว่าของที่วางอยู่ข้างบนทุกท่านครับจะมีพานธูปเทียนแพครับเป็นพานที่เจ้าบ่าวของเรานั้นถือมาคนเดียวนะครับพานชนิดนี้เป็นพานที่บอกว่าแสดงถึงความเคารพการที่เจ้าบ่าวของเรานั้นถือเข้ามาในบ้านหลังนี้เป็นการบอกว่าเขามีความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งของเจ้าสาวแสดงความเคารพต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับจะสังเกตว่าเจ้าบ่าวของเรานั้นถือมาเพียงแค่คนเดียวเลยทุกท่านครับแสดงถึงความหมายนั้นนะครับ
พิธีกรพูดดีดี ส่องหน้าเขาได้ไหมเนี่ย
ส่วนพานต่างๆที่วางอยู่ด้านบนทุกท่านครับจะสังเกตเห็นว่ามีพานขันหมากเอก
พิธีกรเก่งมากเลยนะครับฟังเสียงแบบลื่นหูปลื้ดๆเลยนะครับ
พานนี้ในพิธีเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นพานที่มีใบเงินใบทองใบหน้านะครับมีถุงเงินถุงทองก็อวยพรขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับ
แจมได้อะไรยัง ได้อะไรกินยัง
การที่วางไว้แบบนี้ก็เป็นการอวยพรเช่นเดียวกัน
ข้าวเปล่า ตกลงว่าเป็นข้าวเปล่า
ส่วนพานที่ติดอยู่ต่างๆทุกท่านครับเขาเรียกว่าพานเงินพานทองและพานแหวนมั่น
เกตได้อะไรครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าพานต่างๆนี้มีความหมายว่าอะไรบ้างนะครับ
ว้าวโหอาหารพร้อมมากเลยงานนี้
เดี๋ยวเราจะได้เห็นพานต่างๆเหล่านี้ทุกท่านครับตอนที่ในพิธีนั้นปูเรียงสินสอด
ที่หมดก่อนเพื่อนก็น่าจะเป็นไก่นะครับ ไก่อันนี้เป็นป่นหรือเปล่าไม่แน่ใจมีลาบมีอะไร
ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกสักครู่หนึ่งนี้
โอเคเดี๋ยวคุณหมูกินก่อนนะ
พิธีการปูเรียงสินสอดใช้เวลาไม่นานครับ
นู่นของหวานอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วยมีอะไร
หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นในการปูสินสอด ตั้งตัวอีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเปรียบเสมือนกับเป็นค่าน้ำนมครับที่ผู้ชายคนนี้
พิธีกรเก่งมากเลยทุกคน
นำมามอบให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นการ ตอบแทนครับบุญคุณตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูลูกสาวคนนี้จนเติบใหญ่นะครับ
เหมาะมากนะเหมาะกับงานแต่งมากนะพิธีกร
พิธีการหลังจากนี้ทุกท่านครับ หลังจากที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรารับตัวเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองคนนั้นจะกลับขึ้นมาบนเวทีนะครับ ทุกท่านครับ สังเกตทุกท่านไหมครับว่าตอนที่เราแห่ทำอะไรก็ผ่านไปแบบเรียบร้อยสวยงาม
กับข้าวน่ากินมากเลยทุกคน มีขนมจีนด้วยนะเดี๋ยวผมคงได้กินขนมจีนแหละเหลือเสียดายข้าว
การที่ทำใบไม้มงคลหรือว่าต้นไม้มงคลวางไว้ทุกท่านครับเขาบอกว่ามีความเป็นสิริมงคล
น่ากินทั้งนั้นเลยนะ โอเคอดไม่ไหวละกินข้าวดีกว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวรับตัวเสร็จเรียบร้อย เดินมาเลยครับบ่าวสาวเดินมาเลย มองตรงๆครับ เพื่อนๆปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราหน่อยครับ นี่คือ เจ้าของเรื่องราวความรักที่นำพวกเรามาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับ
เขามีรถบริการ
ทุกท่านครับ เจ้าบ่าวของเราหล่อไหมครับ
หล่อมาก
ถ้าหล่อปรบมือดังๆให้เจ้าบ่าวหน่อย เจ้าสาวของเราสวยไหมครับ
สวยมาก
ปรบมือดังๆให้เจ้าสาวด้วย นี่คือคนที่หล่อที่สุดและสวยที่สุดในวันนี้เลยบ่าวสาวจ๋ายกมือไหว้ทุกท่านภาพรวมครั้งหนึ่ง ยกมือไหว้ครั้งหนึ่งนะครับปรบมือให้กับบ่าวสาวอีกสักครั้งหนึ่งครับทุกท่านครับ ทีมงานรับช่อดอกไม้ต่อจากเจ้าสาวเลยจ้ะ แล้วก็บ่าวสาวเดินขึ้นเวทีเลยครับมาฝั่งนี้เลย
อ่ะโอเค สิ้นสุดคลิปนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนแล้วก็พาเด็กๆกลับนะครับผม นะครับข้าวน่าทานมากเจ้าภาพเชิญนะครับเจ้าภาพเชิญ ปกติก็เราก็ไม่ค่อยกินหรอกหลังแห่เสร็จแล้วก็จะตัวใครตัวมันกลับเลยนะงานนี้เจ้าภาพน่ารักมากนะครับ ขอบพระคุณมากๆเจ้าภาพเชิญแบบสุภาพน่ารักจริง
ขออนุญาตมองกล้องนะเดี๋ยวพี่ช่างภาพช่วยดูให้คุณพ่อคุณแม่จ๋า
ๆนะครับก็เลยอ่ะกินซะหน่อย
ตั้งแต่มองกล้อง
พอพอได้กินแล้วมันไม่หน่อยแล้วใช่ไหมวัน
เดี๋ยวเรามามองกล้องตรงกลาง
เออ เฮ้ยจ่ายตังค์เขาด้วยนะเขาคิดค่าข้าวจานละแปดสิบบาท บุฟเฟ่หัวละแปดสิบไงเออ
พิธีการหลังจากนี้ทุกท่านครับเราจะทำพิธีการที่เรียกว่าการปูเรียงสินสอดขั้นตอนนี้หรือในพิธีนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวในการทำพิธีการนี้ให้นะครับ
ฮะ จ่ายสิเขาเขาหัก เขาเขาบอกให้ครูหักให้หน่อย เดี๋ยวครูจะหักไว้นะแปดสิบบาท
ปูเรียงสินสอดความหมายก็คือนำสินสอดต่างๆที่เจ้าบ่าวนั้นยกมาในพานต่างๆนี้ทุกท่านครับ
ไม่ค่าสาหร่ายสามร้อยห้าสิบต่างหาก เอออันนี้ค่าข้าวบุฟเฟ่บ้านงานเนี่ยจานละแปดสิบ
เรามาจัดแจงวางไว้ในพานมารับสินสอดจากคุณแม่ไปเก็บหน่อยจ้าแม่ไม่เป็นไรใส่กระเป๋าไปเลยค่ะ
นี่ทุกคนขออนุญาตรีวิวนะครับ อาหารอร่อยมาก
ใครที่ไว้ใจได้มารับจากคุณแม่หน่อย
มาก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  โอ้ลาบนี่แบบอย่างวิเศษเลย ถ้า
รับจากคุณแม่ไปหน่อยจ้า
ถ้าคุณไปทำลาบแบบนี้ขายที่ตลาดนัด
คุณแม่มาส่งไปเลย
รับรอง เออตีตลาดแตกนะครับ
เอาหนักนะหนักนะ โอเคอ่ะ
อร่อยจริง
คุณแม่ไปเก็บเองค่ะแม่ไปเก็บเองเลยครับ
ส่วนส่วนอันอื่นไม่แน่ใจนะครับ อันอื่นก็อร่อยแหละเพราะว่าเมื่อกี้กินเอ
บ่าวสาวมานั่งตรงนี้เลยครับที่เดิมเลย
เมื่อกี้คุณหมูกินแกงส้มอยู่แกงส้มเป็นไงครับผม
คุณแม่เก็บเองเลยแม่เก็บใส่ตู้เซฟดีๆแล้วแม่ลงมาด้วยนะครับ
ไม่เผ็ดด้วย
เดี๋ยวรอแม่เก็บแป๊บนึง
ส่วนไก่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไก่นี่เหลือแต่กระดูก
อ่ะบ่าวสาวนั่งตรงกลางที่เดิมเลยครับ
อุ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วชื่นชมแม่ครัวนะครับฝากชื่นชมไปด้วย
โอ้อากาศกำลังเย็นสบายทุกท่านครับ
เออแม่ครัวนะอันนี้น่าจะเป็นอาหารจาก organizer เป็นคนจัดมาผมไม่รู้ว่าแม่ครัวจากทางไหนนะครับโคตรแจ๋วเลย
พิธีการหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสวมแหวนมั่นกัน ก่อนที่จะสวมแหวนมั่นเมื่อสักครู่นั้นในพิธีขออนุญาตที่จะเอาแหวน
นะถ้าให้เดาก็คือแบบเป็นร้านอาหารอะไรสักอย่างที่รับทำนะ
ออกก่อน เดี๋ยวทุกท่านมาดูกันนะครับว่าเหตุผลที่ในพิธีเอาแหวนออกเอาแหวนออกเพราะอะไร
โอ้ดีดีหมดงานนี้ดีหมดนะครับ work ทุกอย่าง
เมื่อสักครู่นี้เอาแหวนมั่นออกให้ก่อน
แม่ครับขออนุญาตครับ มีความสนใจจนต้องตามมารีวิวครับอาหารจากที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวจะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ถือโอกาสในการกลับไปกราบกอดคุณแม่คุณพ่อเลยครับ
อาหารแม่ครัวแถวนี้เลยป้าป้าของเจ้าสาว
เจ้าบ่าวครับถึงเวลาของเจ้าบ่าวแล้วนะ
ป้าของเจ้าสาว ผมนึกว่าสั่งจากร้านอาหารมา
หันกลับไปคุกเข่าเบื้องหน้าคุณแม่หน่อยครับเจ้าบ่าว
ไม่ คนแถวนี้ทำเองเลย
โอ้โหเยี่ยมทุกเมนูเลยครับกินกันอร่อยมากครับ
เจ้าสาวไม่ต้องไปนะดูเจ้าบ่าวเป็นตัวอย่างครับ
โดยเฉพาะอันเนี้ยแบบ
เจ้าบ่าวไปคุกเข่าเบื้องหน้าคุณแม่ตัวเองหน่อย
อัน อันเนี้ยแจ๋วมากเลย อ๋อ ผมนึกว่าจ้างร้านอาหารมา
แกงใต้ก็
แม่ครัวชาวบ้าน
เจ้าบ่าวครับก่อนที่จะจากอ้อมอกคุณแม่ไปนะ ใช้ช่วงเวลานี้ค่อยๆกราบตักคุณแม่ช้าๆสักหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
แกงใต้ก็ อ่า น้าน้าของน้าของเจ้าสาว
นะ อ๋อครับ
คุณแม่ลูบศีรษะลูกชายคนนี้หน่อยครับ
อันนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวทำกับข้าว
ฝ่ายเจ้าบ่าวทำกับข้าว
คุณแม่อยากจะบอกอะไรเขาคุณแม่บอกเขาได้เลย
ครับ โอ้อร่อยทุกอย่างครับผมชิมเนี่ยการันตีนะครับ ชิมหมดแล้วครับ
รักลูกชายคนนี้สุดหัวใจ
แต่ก็ทำทำที่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
ทำที่เนี่ยอยู่ในครัวไปดู
อ๋อ
สวมกอดคุณแม่สักที
สิไปในครัวได้
<laughs> ไม่เป็นไรครับเกรงใจ
นึง ทุกท่านครับปรบมือให้กับแม่ลูกของเราด้วยครับ
ครับผม โอ้แจ๋วมาก
ขอบคุณมากครับทุกท่าน รักลูกชายสุดหัวใจเช่นกัน รับแหวนจากคุณแม่มาเลยครับเจ้าบ่าว แล้วก็มานั่งพับเพียบตรงกลางที่เดิมเลย
พี่ไปไหนมาเมื่อกี้นี่
ไปห้องน้ำมาครับ
ไปเป็นไงห้องน้ำ
ดีมาก แอร์เย็นกว่ารถเราอีก
อ๋อไม่ <laughs> เดี๋ยวกู เออมึงเดินกลับเลย
ดี
แล้วแล้วอวยอวยเขาแล้วก็มาแทงครูด้วยนะ ไม่ได้
รถเรามียันพัดลม
เอออ้าวเมื่อกี้ไปห้องน้ำเป็นไงบ้างรีวิวห้องน้ำหน่อย
ดีครับกลิ่นหอมสะอาด
ไม่ไม่ไม่ใช่ห้องน้ำในบ้านงานใช่ไหม
ใช่ครับเป็นห้องน้ำรถ
ห้องน้ำรถอ๋อรถโมบายห้องน้ำรถโมบาย อย่าบอกนะคันสีดำมันนะ
คันสีเทาอยู่อยู่ติดฝั่งนู้นครับ
โอ้โหห้องน้ำยังยังแจ๋วเลย
ผมเดินฉี่ออกมาแทบจะอยากอยากกลับไปขี้เลย
เลย
เนี่ยครับมองไปก็เห็นเลยครับ
เออต้องต้องจะต้องกุมหำไหมเนี่ยเดินกำหำไว้ตลอด อ๋อ
ดีจริง
โอ้โหดีดีทุกอย่างงานนี้ อาหารก็อร่อยนะ
อร่อยมากครับ
โคตรแจ๋วเลย
เฮ้ยมึงไปปล้นพี่โอทำไมเนี่ยจะกลับอยู่แล้ว
อืมอืมอืม อ่าโอเค ยังไม่จบสักทีมีแต่เรื่องให้รีวิวนะครับ บ้านนี้นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วสมบูรณ์แบบนะครับ งานนี้นะฝากชื่นชมไม่ฝากละนะขอขอชื่นชมเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพนะจัดงานได้ดีมากๆนะครับผม